สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ เป็นมูลไส้เดือนนะครับของ อุดมฟาร์มนะครับ ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ และวันนี้ผมจะพาไปชมฟาร์มไส้เดือนของอุดมฟาร์มนะครับว่า เป็นอย่างไร ไว้คอยติดตามกันได้ครับ มาเจอคุณณัฐวัฒน์แล้วนะครับ ชื่อเล่นก็คือคุณ หม่อม
ครับ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ณัฐวัฒน์นะครับกนกทิพยธรนะครับ เป็น ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นเจ้าของอุดมฟาร์มนะครับ ฟาร์มไส้เดือนของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร นะครับผม ผลิตภัณฑ์ของฟาร์มนะครับ เรามีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ หลักๆ อย่างแรกเลยก็คือไส้เดือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เราเลี้ยง AF นะครับ สายพันธุ์เดียวนะครับ 100% นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เป็นปุ๋ยนะครับ จากมูลไส้เดือนนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ เป็นน้ำหมักนะครับ มูลไส้เดือนเหมือนกันนะครับ โดยผ่านวิธีการหมักนะครับ การให้ออกซิเจนแล้วก็กากน้ำตาลนะครับ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ เพิ่มตัวจุลินทรีย์ในน้ำหมักนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการฉีดพ่นนะครับลด น้ำต้นไม้นะครับ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินครับผม
ครับเราเลี้ยงกันยังไงบ้างครับตอนนี้เห็นตรงนี้กระมังนี้ไว้ทำอะไรครับนี่
ครับกระมังนี้นะครับเป็นกระมังที่เราเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะเอาปุ๋ยนะครับ
ครับ
ก็จะมี ตัว material นะครับ วัตถุดิบหลักก็คือขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวแช่แห้งเพื่อลดความเค็มแล้วก็ลดก๊าซมีเทนนะครับ ก่อนที่จะนำมา ให้ไส้เดือนได้กินนะครับ
แช่นานไหมครับ
เราแช่อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
โอ้โห
แต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวัน
คือแช่เป็นในกระมังนี้เลย
ไม่ครับเราจะแช่ในบ่อแช่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อแช่ที่หลังนะครับ หลังจากมันจืดแล้วนะครับ เราก็จะนำมาเลี้ยงไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็จะ อยู่ในนี้นะครับ กินนอนในนี้ทำงานให้เรา 24 ชั่วโมงนะครับผม
ครับ โอเค ครับตรงนี้เป็นบ่อแช่ใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้เป็นบ่อแช่นะครับ ขี้วัวนมแห้งที่เราซื้อมานะครับ ก่อนที่จะเอาให้ไส้เดือนกินเราต้องแช่ นะครับบ่อนี้จะแช่ได้ประมาณ 70 กระสอบนะครับ ต่อรอบนะครับ
70 กระสอบแช่ประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ครับ
เราก็แช่ทั้งกระสอบเลยเนาะ
แช่ทั้งกระสอบครับ แต่ว่าเราจะต้องเจาะนะครับ เพื่อให้น้ำเข้าได้นะครับ
อ๋อเราก็มาเจาะเป็น
ใช่ครับ
จิ้มให้เป็นรูนะครับ
เจาะเป็นจุดเป็นจุดครับ เราเจาะเยอะก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา เอาออกมาใช้งานเดี๋ยวขี้มัน จะหลุดออกนะครับ
พอเอาออกมาเราต้องทำให้แห้งก่อนไหมครับถ้าจะเลี้ยง
เราจะทำให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ
อ๋อ
แต่ยังมีความชื้นอยู่ในตัวของขี้วัว
ครับ
นะครับ
ตอนนี้เราไปดูขั้นตอนต่อไปเมื่อกี้เราก็ไปดูเรื่องอาหารแล้วนะครับเราก็เอามาเลี้ยงเลยใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ครับพอเราได้ bedding ที่ดีแล้วนะครับเราก็จะเท bedding ลงที่กระมังนะครับ ประมาณสักครึ่งกระมังหรือ เยอะหน่อยก็ได้นะครับแต่กระมังตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก 60-70 เซน
ครับ
น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องดูว่าความสามารถในการยกเรา
อ๋อ
เท่าไหร่นะครับถึงจะไม่ทำให้เราบาดเจ็บนะครับผม
มันกินแล้วมันไปซ่อนข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับธรรมชาติของไส้เดือนก็คือจะกินผิวหน้าลงไปเรื่อยๆนะครับกินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆ นะครับถ้า bedding เราดีนะครับสังเกตดูไส้เดือนจะตัวอ้วน นะครับตัวอ้วนตัวใสแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ
คือเราขายทั้งมูลแล้วก็ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราขายทั้งมูลขายทั้งตัวนะครับ กระมังนี้จะใช้อยู่ประมาณ 3-5 ขีด นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันกินเก่งนะครับเวลา1 เดือนไส้เดือน จะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2-3 เท่า นะครับ
2 ถึง 3 เท่านะครับเป็นประมาณ1
ครับผม
เดือน
โลละเดี๋ยวนี้ขายกิโลละ500 บาทนะครับรวมค่าส่งเลย
500 อ๋อ ครับครับ ครับไส้เดือนที่นี่ผมได้ข่าวว่าเป็นสายพันธุ์ AF นะครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้อง AF ครับ AF มันต่างจากไส้เดือนบ้านๆเรายังไงครับ
ครับจริงๆแล้วในวงการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเขาจะเลี้ยงกันอยู่ที่ประมาณ3สายพันธุ์นะครับจะมี AF นะครับมี Blue Worm แล้วก็ Tiger นะครับแต่ไส้เดือนพันธุ์บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์ขี้ตะแล่นะครับ <laughs> พันธุ์ขี้ตะแล่ซึ่ง AF เนี่ย คุณสมบัติของมันนะครับอย่างแรกเลยคือ AF เนี่ย เป็นไส้เดือนที่กินเก่งเดินดี นะครับ ผลิตปุ๋ยให้เราได้เร็ว นะครับแล้วก็คุณสมบัติตัวที่2คือ AF เนี่ยสามารถย่อย สลายขยะอินทรีย์ได้ด้วย นะครับนี่คือคุณสมบัติของมัน
ครับอ๋อ คือถ้าเรา
นะครับ
ไปไว้กำจัดขยะก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับอย่าง
ไม่จำเป็นต้องใส่ขี้วัวแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่าง ชุมชนบ้านสงครนะครับเป็นชุมชนปลอดขยะ นะครับซึ่งฟาร์มเราเขาตั้งอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนปลอดขยะ นะครับก็มีการเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์
ครับ
AF มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะครับผมเราก็เลยคิดว่า อนาคตถ้าฟาร์มเรา มีไส้เดือนที่มากพอนะครับแล้วก็ทางสมาชิกชุมชนปลอดขยะ อยากจะนำไส้เดือนของเรานะครับไปกำจัดขยะในครัวเรือนนะครับเราก็จะแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิกด้วย
ครับผม
นะครับผม
ครับผม สอบถามคุณบอบนะครับว่าเรามีการพรางแสงข้างนอกนี่ <coughs> คือไส้เดือนมันชอบอยู่ยังไงล่ะครับที่เราต้องทำเลี้ยงนี่
ครับจริงๆไอ้พรางแสงฝั่งนี้คือ เรา เนื่องจากว่าบ้านหลังข้างๆเนี่ยไก่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเป็นไก่ชนด้วยนะ
ศัตรูไส้เดือน
เป็นศัตรูตัวฉกาจของไส้เดือนเลยนะครับถ้าเข้ามาเนี่ย สูญพันธุ์เลยนะครับ <laughs> ไก่ชนชอบมาก นะครับผม จริงๆแล้วการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันจะเลี้ยงได้2วิธีนะครับก็คือเลี้ยงแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าเลี้ยงแบบคอนโด นะครับเลี้ยงแบบคอนโดแล้วก็มีเลี้ยงแบบ เลี้ยงใส่พื้น นะครับเลี้ยงใส่พื้นก็คือตามพื้นปูนเรา นะครับ
อ๋อเป็นบล็อกๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบล็อกๆเดี๋ยวจะพาไปดูแบบเลี้ยงใส่พื้นด้วยนะครับ
อ๋อนี่ ถามทุนได้ไหมครับนี่ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วนี่
ถ้าเป็นตัวโรงเรือนนี้นะครับเอาแค่ตัวโรงเรือนเนาะ
ครับครับ
โรงเรือนนี้จะหมดไปประมาณสัก 20,000 กว่าบาทครับ
อ๋อไม่แพงเนาะ
ครับรวม
แต่พันไส้เดือนตอนแรกอะ
พันไส้เดือนตอนแรกเราลงทุนอยู่ที่ 6,000 นะครับ
โอ้
ก็คือเราสั่งไส้เดือนมา11กิโลนะครับ
ครับ
เลี้ยงตอนเริ่มต้นนี้เราเลี้ยงที่22กะละมังนะครับก็คือ 11กิโลเราใช้กะละมังละ5ขีด
ครับ
ในช่วงแรกนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เยอะแยะเลยนะครับ
ครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ180กะละมัง นะครับ
เราผลิตได้เดือนหนึ่งกี่กิโลครับพ่อแม่พันธุ์นี้
พ่อแม่พันธุ์นี้ณปัจจุบันนะครับคือ จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันจะออกมาได้เท่าไหร่นะมันขึ้นอยู่กับว่าฤดูกาลสภาพอากาศความชื้น ใน bedding ด้วยนะครับ
ครับปัจจัยเยอะเนาะ
ปัจจัยค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าเราเริ่มเลี้ยงประมาณสักสิงหา
ครับ
นะครับ จนถึงณปัจจุบันนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี64ผ่านมา8เดือนนะครับจาก11กิโลเรามีไส้เดือนไม่ต่ำกว่า100กิโลนะครับณปัจจุบัน
โอ้ครับ
ครับ
100 กิโลคูณ500โอ้ มันก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะนี่
เยอะเป็นเท่าทวีคูณนะครับ
แต่อันนี้คือเลี้ยงกับพื้นเหรอครับ
ครับตัวนี้เป็นเลี้ยงเราเลี้ยงกับพื้นนะครับซึ่งกองนี้เป็นกองเราเรียกว่าเป็นกองอนุบาลนะครับหลังจากที่เราร่อนนะครับการร่อนนี้จะมีตัวไส้เดือนติดมาด้วยครับกองนี้หลังจากที่เราได้ไส้เดือนมาจากเครื่องร่อนเราจะเอามาอนุบาลที่นี่ก่อน นะครับให้ไส้เดือนฟื้นนะครับแล้วเราก็จะจับแยกไปอีกที่หนึ่ง
ครับผม ครับตรงนี้คือเลี้ยงกับพื้นนะครับ
ครับ ครับตัวนี้จะเป็นการทดลองเลี้ยงกับพื้นนะครับการเลี้ยงกับพื้นนี่ข้อดีก็คือ เราจะได้ผลผลิต ที่มากกว่าเลี้ยงแบบคอนโดนะครับ แล้วก็ เราจะไม่เจ็บหลังปวดเอวด้วยนะครับ <laughs> วิธีการเลี้ยงกับพื้น
ครับครับ
นะครับดูแลง่ายกว่านะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการคัดแยก มูลไส้เดือนนะครับที่กินหมดแล้ว ตัวไส้เดือนแล้วก็ bedding หรือว่าขี้วัวที่กินยังไม่หมดนะครับออกจากกันเพื่อเราจะเอามูลนะครับ ไป packing หรือว่าไปใช้กับ
ครับผม
พืชผักต่อไป
ครับผมแล้วก็ตัวไปขายได้ด้วย
ใช่ครับตัวก็จะมีเอาไปขาย
<laughs>
ได้นะครับแล้วก็เราจะเอาตัวแล้วก็ไข่นะครับไปขยายพันธุ์ต่อ
ครับผมมาชมกันครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่อง custom นะครับ เป็นเครื่องที่เราทำเองนะครับ
ดีไซน์เอง
ดีไซน์เองนะครับ โดยไม่มีแบบนะครับ แบบอยู่ในหัว
<laughs> ครับลองดูครับ
ครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วตัวอุปกรณ์เนี่ย ก็ยังอยู่ในมาตรฐานนะครับ ตะแกรงเบอร์เนี้ยเป็นตะแกรงเบอร์เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มูลไส้เดือนของเรานะครับ บางคนซื้อไปนะครับ ที่มีความรู้เกี่ยวกับไส้เดือนเนี่ยจะมองว่าเป็นมูลของ blue worm หรือเปล่านะครับ หรือว่าไส้เดือนพันธุ์สีน้ำเงินหรือเปล่า ซึ่งจริงไม่ใช่นะครับ เป็นไส้เดือนพันธุ์ AF นี่แหละ เนื่องจากตะแกรงมีขนาดเล็ก นะครับ เริ่มกันเลย ไงได้ ตัวนี้ก็ กำลังการผลิตก็อยู่ประมาณสักชั่วโมงละ200กิโลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเลี้ยงไส้เดือนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจนะครับ หลายๆฟาร์มต้องมองหาเครื่องร่อนนะครับ จะเป็นเครื่องร่อนแบบตะแกรงร่อนหรือเครื่องร่อนแบบใช้เครื่องเป็นมอเตอร์แบบนี้ก็ได้ สอดเข้าไป
สังเกตดูมีหลายกระมังนะครับนี่ อันนี้คือปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันแรกเป็นปุ๋ยนะครับ แรกอันสองเป็นปุ๋ยที่ออกมา แล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะเป็นไข่กับตัวเนาะ ไข่กับตัวแล้วก็ตัวไส้เดือนก็ส่วนหนึ่งก็จะมาทางนี้นะครับ ใครชอบ อ๋อ บะหมี่เส้นแดง <laughs> บอกพิกัดหน่อยครับว่าถ้าคนสนใจอยากได้อยากซื้ออยากปรึกษานี่ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ เพื่อนท่านใดนะครับ สนใจอยากเข้ามาศึกษานะครับ เรียนรู้วิธีการเลี้ยงไส้เดือน นะครับ ฟาร์มเราตั้งอยู่ที่บ้านสงครนะครับ ตำบลกุดชุมที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาจากทางจังหวัดยโสธรนะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอกุดชุมจะมีปั๊มปตทนะครับขับเลยปั๊มปตทมาประมาณ1 กิโลเมตรก็จะมีป้ายทางเข้านะครับข้างๆกับโรเบิร์ตมอเตอร์ ครับผมทางฟาร์มนะครับยินดีนะครับแบ่งปันวิธีการเลี้ยงนะครับแบ่งปันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ทดลองเลี้ยงนะครับเรามีชุดทดลองเลี้ยงให้นะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็ เราจะแชร์วิธีการเลี้ยงในภาคปฏิบัตินะครับ โดยไม่มีการกัก
แล้วเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ถุงเลยนะครับ 0991695145 นะครับหรือจะโทรอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0636241955 นะครับ
มีติดต่อใน Facebook ไหมครับ
สามารถโทรได้สอง เรามีเพจนะครับมีเพจอุดมฟาร์ม
ชื่อเพจว่าอุดมฟาร์ม
ครับผมฟาร์มไส้เดือนจังหวัดยโสธร
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ลงไปข้างใต้คลิปให้ท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ